IDEA Insurance.
ทุกเส้นทางในชีวิตคือการเดินทาง
แต่ในทุกวินาที อันตรายก็พร้อมจะเข้ามา ใครดูแลคุณเหมือนคนในครอบครัว ไอเดียประกันภัย เราพร้อมอยู่เคียงข้างคุณ ในทุกปัญหา เหมือนคนสำคัญ
ขับรถทุกวัน ปลอดภัยทุกเส้นทาง
ปีใหม่นี้ให้ไอเดียดูแลคุณนะคะ ไอเดียประกันภัย ประกันภัยที่ดูแลคุณเหมือนคนในครอบครัว
อย่าลืมทำประกันภัยกับไอเดียนะคะ